โอซิมเฮน ชีวิตต้องสู้ นักเตะจากแอฟริกาจำนวนไม่น้อย มีกองหน้าอย่างดิดิเย่ ดร็อกบาเป็นไอดอลในวัยเด็ก ดาวยิงทีมชาติไอวอรี่โคสต์เป็นนักเตะแอฟริกันยุคหลังที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุด แถมฝีเท้าก็เข้าขั้นท็อปคลาส ที่สำคัญ ดร็อกบากลับไปช่วยบ้านเกิดในหลาย ๆ ด้าน หนึ่งในคนที่ยกย่องดร็อกบาอย่างมาก คือกองหน้าหนุ่มทีมชาติไนจีเรีย วิกเตอร์ โอซิมเฮน ฤดูกาลนี้โอซิมเฮนคือหนึ่งในกองหน้าที่น่าจับตาที่สุดของยุโรป นาโปลีภายใต้ลูชาโน่ทำผลงานยอดเยี่ยมสอดคล้องกับฟอร์มส่วนตัวของเขา ดาวยิงวัย 22 ปีทำไปแล้ว 7 ประตูจาก 8 นัด ให้กับทีมแห่งเนเปิล ขนาดในนามทีมชาติก็ระเบิดตาข่ายอย่างต่อเนื่อง โปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกทั้งเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมตอนนี้เขาทำประตูได้ตลอด โอซิมเฮนดังขึ้นมาตอนที่ลีดส์ยอมทุ่มเงินถึง 22.4 ล้านยูโร ซื้อตัวมาร่วมทีมในฤดูกาล 2019-2020 ส่วนหนึ่งลีดได้เงินมาเยอะจากการขายสตาร์ตัวเก่งอย่างนิโคล่า เปเป้ แต่อีกส่วนคริสโตฟ กาติเย่ เทรนเนอร์ลีดรู้ดีว่าเขาจำเป็นต้องเติมประตูที่ขาดหายไปจากการปล่อยเปเป้ไปอาร์เซนอล และโอซิมเฮนคือเป้าหมาย ผลงานในเพียงปีเดียวของเขากับลีดก็ดีพอทำให้นาโปลียอมทุ่มเป็นสถิติสโมสรถึง 70 ล้านยูโร เซ็นสัญญามาร่วมทีมในฤดูกาลที่แล้ว น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บไปถึง 2 เดือน ทำให้เล่นไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย กันนั้นก็ยังทำไป 10 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จาก 24 นัดที่ลงในสนามที่เซเรียอา เขาเป็นกองหน้ารูปร่างสูงเพรียว แต่แข็งแรง บังบอลเก่ง ควบไปกับบอลได้ดี การจบสกอร์ใช้ได้ทั้งยิงและโหม่ง ถึงตรงนี้ด้วยวัยเพียง 22 ปี แต่โอซิมเฮนไม่ได้มีความเป็นสตาร์น้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็น อิเฮนาโช อีโวบี้ อีดีดี หรือใครก็ตาม เพียงแต่เส้นทางชีวิตของโอซิมเฮนมันไม่เคยโรยกลีบกุหลาบ เฉกเช่นเดียวกับนักฟุตบอลจากกาลทวีปอีกจำนวนมาก เขาดังขึ้นมาจากการเป็นดาวซัลโวและอันดับ 2 นักเตะยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ของศึกฟุตบอลโลก รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ชิลีเมื่อปี 2015 คราวนั้นโอซิมเฮนในวัยเพียง 16 ปีเศษ ยิงไปถึง 10 ประตูพาไนจีเรียคว้าแชมป์โลกรุ่นเยาวชนเป็นสมัยที่ 5 ทำให้หลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจ แต่ย้อนไปก่อนหน้านั้น ชีวิตของเขาต้องต่อสู้อย่างหนักกับความยากลำบาก วิกเตอร์ โอซิมเฮน อยู่ในย่านโอลูโซซุน เขตโอโจตาของกรุงลากอส ซึ่งเป็นย่านที่ทิ้งขยะกว่า 100 เอเคอร์ มีแต่กองขยะขนาดใหญ่ มันใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ที่นี่มีบ้านคนอาศัยอยู่ราว 1,000 ครัวเรือน ผมเสียแม่ไปตอนเดือนตุลาคม ผมจำปีไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมยังเด็กมาก 3 เดือนต่อมาพ่อผมก็ตกงานอีก มันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากๆของครอบครัวเรา พี่ชายของผมขายหนังสือกีฬา พี่สาวของผมขายส้มตามท้องถนน และตัวผมขายน้ำดื่มเป็นขวดตามแยกไฟแดงของกรุงลากอส เราต้องเอาตัวรอด เราต้องอดทนด้วยกันในตอนเย็น เราจะมารวมกันเอาเงินที่ได้มาวางบนโต๊ะ เรามอบให้กับพี่สาวคนโต และเธอจะทำอาหารและจัดการทุกอย่าง ส่วนหนึ่งของชีวิตผมคือการดิ้นรนเพื่ออยู่รอด แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันยากที่จะเจาะลงไป แต่ทุกเหตุการณ์มันหล่อหลอมตัวผมขึ้นมาตอนเดือนมกราคมปี 2017 หลังจากผ่านวันเกิดครบรอบ 18 ปีของเขา ไม่กี่วันโอซิมเฮนก็ได้ย้ายมาอยู่กับโวกบวกอย่างเป็นทางการ ด้วยอาการเจ็บที่ติดตัวมาทำให้เขาแทบไม่ได้ลงสนามตลอดครึ่งหลังของฤดูกาล 2016 ถึง 2017 กระทั่งฤดูกาลต่อมาคือ 2017 ถึง 2018 โอซิมเฮนค่อยๆปรับตัวและมีโอกาสลงเล่นมากขึ้น ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าเขายังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเกมระดับบุนเดสลีกาได้ ส่วนใหญ่ในฐานะนักเตะสำรอง เขาลงเล่น 13 นัดทำไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ชุนเต้วาเลเกมและขับบูก 2 ทีมใหญ่ในเบลเยียม ต้องการยืมตัวเขาไปใช้งาน แต่โอซิมเฮนติดมาลาเรีย ในช่วงซัมเมอร์ทำให้ทั้งสองสโมสรยกเลิกความสนใจ พวกเขาเลยขอยืมตัวโอซิมเฮนจากวกบวกไปใช้งาน หลังจากเซ็นสัญญา1สัปดาห์ เขาก็ลงเล่นนัดแรกในฐานะตัวสำรอง แต่ยังทำอะไรไม่ได้มากนัก 22 กันยาปี 2018 เป็นครั้งแรกที่โอซิมเฮนในวัย 19 ปี จะต้องจารึกไว้ตลอดชีวิต มันเป็นเกมแรกที่เขาลงเล่นตัวจริงให้กับชาเลอชัว มันเป็นการเจอกับวาเลนเบเฟเลน โอซิมเฮนทำประตูได้สำเร็จ และมันเป็นลูกเปิดจากด้านขวาในจังหวะสวนกลับ โอซิมเฮนเอาบอลลงได้โดยหันหลังให้ประตู มีตัวประกบอยู่ใกล้2คน เขาไม่มีเวลาและพื้นที่ให้ได้พลิกตัวหันหน้าปากประตู สิ่งที่โอซิมเฮนทำคือตอกส้นสุดแรงและบอลก็เข้าประตูไป ประตูนี้เป็นประตูแรกในฐานะนักเตะอาชีพของวิกเตอร์โอซิมเฮน เป็นการประเดิมด้วยการยิงที่ไม่ธรรมดาเลย จากนั้นก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรมาหยุดวิกเตอร์โอซิมเฮนได้ ทำไปทั้งสิ้น 20 ประตูจาก 36 นัดในทุกรายการให้ชาเลอรัว ก่อนมุ่งหน้ากับวอล์ฟบวกหลังหมดสัญญายืมตัว แม้ว่าชาเลอรัวอยากจะใช้เงื่อนไขซื้อขาดเพราะประทับใจฟอร์มการเล่น แต่เป็นลีดที่ยื่นข้อเสนอน่าพอใจให้กับหมาป่าเมืองเบียร์มากกว่าที่สำคัญ ลีกเอิงน่าจะเป็นก้าวที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่าลีกเบลเยียม วิกเตอร์โอซิมเฮนเลยเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับลีด และนับจากนั้นมูลค่าของเขาก็มีแต่ทะยานขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ผมคิดถึงสถานที่ที่ผมจากมาอยู่บ่อยๆ และคิดถึงว่าผมอยากไปที่ไหนต่อ ผมยังต้องไปอีกไกล เมื่อผมคิดถึงโอลูโซซุน และสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตโอโจตา มันไม่ใช่สถานที่ที่มอบความสำคัญอะไรให้คุณได้เลย แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ เส้นทางชีวิตของผมมันไม่เคยง่าย เมื่อผมกลับบ้านหรือตอนช่วงว่าง ผมยังไปที่นั่น มันเป็นความมีชื่อเสียงที่ผมต้องจัดการให้ดี เพราะผมก็ต้องมอบความหวังให้กับพวกเขาที่นั่นเช่นกัน น่าสนใจว่าเส้นทางต่อจากนี้ของวิกเตอร์โอซิมเฮนจะเป็นอย่างไร นาโปลีจะเป็นต้นสังกัดของเขาไปอีกนานแค่ไหน และเขาจะก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดเดียวกับดิดิเย่ ดร็อกบาฮีโร่ของเขาได้หรือไม่ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
Hasn't got there, Osimhen has. A mix up defensively for Spezia, but this man scores week in.